วัดความซี้
คำนี้ทำท่ายังไง
เอ็กคลอ
<laughs> รู้อายุเลยค่ะ
คือยุคเราอย่างแท้
100%
อันเนี้ยได้
นักมวยที่จริงใจ
เฮ้ย เออใช่
เอออย่างนี้ต้องการไงอันนี้นักกล้าม
ดุแล้วนะ โปรยเสน่ห์
เหมือนกันเหมือนกัน
ดึงคอ
ถ้าดึงหน้า
ดึงหน้า
ท่าแมวเหมียว
หนวดไง
ก็แมวไง
ท่างอน งอค่ะ
ผมทำไม่ได้ผมว่าคนไม่เป็นอ่ะทำไงอ่ะ
นี่ไงทำอย่างนี้ไงครับ
อ๋อ
เขิน
ได้อีกได้ไหมอ่ะ ได้
บล็อกแบ็ค
นี่เรากี่ขวบกันเนี่ยอิน เรากี่พี่งง ปอแป๊กปอแป๊กคืออะไรอ่ะ
Ending Fairy
ไม่ได้นัดกันเลย
เดี๋ยวขอคิดนิดนึงครับถามได้ถามได้เลย
เอาท่าสุดท้าย
ครับผม
ท่า Ending Fairy จ้า
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์เรื่องวันดีวิทยาวันดีกู๊ดเดย์นะครับ บอกได้เลยว่าความสนุกเนี่ยรอทุกคนอยู่แน่นอนครับ ครบรส
เพิ่งเริ่มต้นเลยนะครับ ทุกวันเสาร์2ทุ่มครึ่งครับผมทาง GMM 25 แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ที่วิว4ทุ่มครึ่งครับ
ครับ